สถานการณ์ในประเทศพม่านะครับก็เป็นช่วงเวลาที่มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เข้มข้นนะครับแล้วก็ร้อนแรงนะครับแล้วก็คึกคักนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตอบคำถามช่องหนึ่งที่ inbox เข้ามาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับสถานการณ์ในพม่าเป็นอย่างไรนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ในพม่ายังคงร้อนแรงนะครับแล้วก็มีความเคลื่อนไหว หลายต่อหลายเรื่องที่น่าจับตามองนะครับในช่วงที่ผ่านมานั้นศึกใหญ่ที่คนไทยสนใจเรื่องพม่านั่นคือศึกเมียวดีนะครับซึ่งก็มีการติดตามกันว่า พม่ากับกะเหรี่ยงใครจะเป็นคนยึด เมียวดีได้สำเร็จก่อนกันนะครับ ด่านหลักที่เป็นประเด็นในเวลานี้คือเขตเขากอกระเร็กซึ่งเป็นเขาใหญ่ไม่ใช่เขาใหญ่ไม่ได้หมายถึงเขาใหญ่แบบเขาใหญ่ของบ้านเรานะครับแต่หมายถึงเขาใหญ่เป็นภูเขาลูกใหญ่ที่ถ้ากองทัพมิงออนไลน์จะบุกเข้ามาที่กอกระเร็กนะที่ที่เมียวดีนะครับกองทัพมิงออนไลน์ก็ต้องผ่านเขตกอกระเร็กนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางฝ่าย กองทัพกะเหรี่ยงนะครับก็พยายามยันทหารพม่าเอาไว้ไม่ให้บุกเข้ามาที่เขตกอกระเร็กนะครับได้นะครับซึ่งก็แปลว่าถ้ากองทัพกะเหรี่ยงยันได้สำเร็จเนี่ยนะครับพม่าไม่มีทางกลับมายึดเมียวดีได้นะครับเมียวดีจะเป็นขาดเขตฐานที่มั่นของกองทัพกะเหรี่ยงต่อไปนะครับแล้วสิ่งต่างๆที่ทหารพม่าเคยสูญเสียไม่ว่าจะเป็นฐานทัพที่สารวินนั้นก็จะสูญเสียไปอย่างไม่มีวันกลับพื้นที่ภาคตะวันออกติดชายแดนไทยก็จะเป็นพื้นที่อิสระของกองทัพกะเหรี่ยงซึ่งพม่ากลายเป็น เจ้าของประเทศแค่ในนามขณะที่การครอบครองพื้นที่จริงๆเป็นของกองทัพกะเหรี่ยงนะครับการยึดเนินต่างๆการยึดฐานที่มั่นของกองทัพกะเหรี่ยงคืบหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับและที่สำคัญที่สุดมากกว่านั้นนะครับสมรภูมิกอกะเร็กซึ่งเป็นสมรภูมิใหญ่ที่จะเป็นจุดชี้ขาดว่าใครจะยึด ยึดเมียวดีได้หรือไม่ได้นั้นวันนี้ดูเหมือนว่ากองทัพกะเหรี่ยงจะ เป็นฝ่ายมีชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบเด็ดขาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับภาพของค่ายทหารนะครับที่มีชื่อว่าค่ายโพชิมือนะครับอ่านแบบไทยผมอาจจะอ่านผิดนะครับขอโทษด้วยนะครับอาจจะอ่านสำเนียงพม่าไม่ถูกต้องเลยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับแตกไปเรียบร้อยนะครับเอาภาพบังหน้าตัวเองแล้วนะครับภาพค่ายนี้แตกไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นการแตกแบบที่ ทหารพม่าเองนะครับก็ ไม่สามารถจะกลับมา ยึดค่ายนี้อีกนะครับเป็นการแตกแบบที่นะครับทหารพม่าเองนั้นสูญเสียอำนาจเหนือค่ายนี้ไปอย่างย่อยยับนะครับเป็นการแตกในแบบที่ กองทัพฝ่ายต่อต้านนั่นก็คือกองทัพกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับสามารถจะทลาย ค่ายนี้ทั้งหมดได้นะครับค่ายโปจีมือนะครับในเขตกอกะเร็กนะครับกองทัพฝ่ายต่อต้านบุกตีค่ายทหารพม่าส่วนนี้แตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับและสามารถจะ จับทหารพม่าซึ่งอยู่ที่ค่ายแห่งนี้ได้ สี่สิบแปด คนนะครับนี่คือภาพของการจับทหารพม่าที่ค่ายโปจีมือซึ่งอยู่ในเขตภูเขากอกะเร็กและค่ายทหารแห่งนี้เป็นค่ายสำคัญของทหารพม่าที่จะเป็นแนวแรกให้ทหารพม่านั้น สามารถนะครับบุกเข้ามายึดเมียวดีจากกองทัพกะเหรี่ยงได้แต่วันนี้ค่ายนี้ กะเหรี่ยงยึดแล้วจับทหารพม่าได้สี่สิบแปดคนและนอกเหนือจากการจับทหารพม่าได้สี่สิบแปดคนนะครับกองทัพกะเหรี่ยงยึดอาวุธปืนชนิดต่างๆได้อีกอย่างน้อยห้าสิบกระบอก นะครับเพราะฉะนั้นเป็นการสูญเสียค่ายสำคัญของกองทัพพม่านะครับให้กับฝ่ายกะเหรี่ยงซึ่งเป็นการสูญเสียเชิงยุทธศาสตร์นะครับเพราะเป็นการสูญเสียที่ทำให้กะเหรี่ยงครอบครองเขากอกะเร็กได้อย่างเด็ดขาดซึ่งแปลว่าโอกาสที่พม่าจะบุกเข้ามายึดเมียวดีผ่านการโจมตี เส้นทางเขากอกะเร็กนั้น แทบจะเป็นศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสองสามวันนี้ก็มีรายงานข่าวที่ทุกท่านคงได้ทราบกันดีนะครับว่าทหารพม่าหลายคนก็หนีมาฝั่งชายแดนไทยนะครับต้องการจะขอเป็นผู้ลี้ภัยเกิดคำถามขึ้นมามากมายว่าทางการไทยจะเอาอย่างไรกับคนเหล่านี้นะครับในที่สุดก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะเอาอย่างไรนะครับจะยอมให้เข้ามาคงไม่ได้นะครับแต่จะส่งตัวกลับไปนะครับก็ยากที่คนเหล่านี้จะมีชีวิตต่างๆอย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นภาพของทหารพม่าที่หนีตายมาไทยนั้นเป็นภาพของการสูญเสียครั้งสำคัญนะครับที่กองทัพพม่าแพ้กับกองทัพกะเหรี่ยงอย่างย่อยยับนะครับและเมื่อกองทัพพม่าพ่ายแพ้กับกองทัพกะเหรี่ยงอย่างย่อยยับนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับก็คือทหารพม่าได้สูญเสียฐานที่มั่นแห่งสุดท้ายของตัวเองในบริเวณกอกะเร็กไปณวันนี้พม่าไม่มีกองกำลังอยู่ในเขตเทือกเขากอกะเร็กแล้วกองทัพกะเหรี่ยงยึดครองแนวชายแดนได้อย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับทหารที่หนีมาในเมืองไทยนั้นก็ มีรายงานนะครับว่าไม่ได้หนีมาพร้อมกันทั้งสามสิบเอ็ดคนแต่ว่าค่อยๆแตกพ่ายนะครับทยอยหลบออกมาจากฐานที่มั่นของตัวเองเป็นกลุ่มๆนะครับแล้วก็พยายามจะเข้ามาผ่านเขตอุ้มผางนะครับผ่านจังหวัดตากนะครับหลังจากที่ค่ายแตกไปตั้งแต่เริ่มต้นแตกไปตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับแต่ว่าแน่นอนว่า ทางการไทยก็คงจะ ไม่ยอมนะครับมีรายงานด้วยนะครับว่าทหารพม่ากลุ่มนี้มีพฤติกรรมที่ค่อนข้างโหดเหี้ยมนะครับตามที่มีการรายงานกันนะครับมีการระบุว่าทหารพม่ากลุ่มนี้นะครับมีการยิงผู้หญิง ที่กำลังตั้งท้องนะครับห้าเดือน ในเส้นทางที่ทหารพม่ากลุ่มนี้หนีเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาชายแดนไทยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่นักกิจกรรมสิทธิมนุษยชนของกะเหรี่ยงนะครับได้รายงานเอาไว้ว่าทหารพม่ากลุ่มนี้ไว้ใจไม่ได้นะครับมีการยิงผู้หญิงที่กำลังท้องอยู่นะครับซึ่งก็จะยิ่งทำให้การ เปิดชายแดนไทยฐานกลุ่มนี้เข้ามาเนี่ยก็ยิ่งไม่ควรจะทำมากขึ้นไปอีกนะครับนอกเหนือจากการที่ทหารหนีเข้ามาฝั่งไทยพยายามหนีเข้ามาฝั่งไทยสามสิบเอ็ด นะครับมีรายงานว่าทหารที่ถูกจับไปนะครับสี่สิบแปดคนและมีทหารพม่าที่ตายไปจากในการสู้กับกองทัพกะเหรี่ยงในค่ายนี้ประมาณเกินกว่ายี่สิบคนนะครับตัวเลขที่อาจจะเป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้คือยี่สิบสามคนนะครับยี่สิบสามคนที่ตายไปเนี่ยนะครับมีรายงานว่ามี ผู้ช่วยผู้บัญชาการ กองพันด้วยคือนายพลยานอองนะครับและนายพลมินมินตุนนะครับซึ่งทั้งนายพลยานอองนะครับและนายพลมินมินตุนนะครับเป็นแม่ทัพสำคัญของกองทหารพม่าตรงนี้นะครับมีรายงานนะครับว่านายพลยานอองตายนะครับแต่ว่านายพลมินมินตุนนั้นเลือกที่จะยกธงขาวยอมแพ้ นะครับซึ่ง ต้องตรวจสอบต่อไปนะครับว่ากรณีนายพลอีกคนหนึ่งคือมินมินตุนนั้นได้ยกธงขาวยอมแพ้จริงๆหรือเปล่านะครับหลังจากนี้นะครับก็แปลว่าสถานการณ์ของกองทัพกะเหรี่ยงนั้นก็เข้าเขตของการใกล้จะยึดเมือง ยึดเมือง ยึดเมืองเมียวดีได้อย่างเด็ดขาดนะครับยึดเมืองเมียวดีได้อย่างเด็ดขาดแล้วนะครับแล้วก็ คนที่จะปกครองในเขตเมียวดีก็จะเป็นกองทัพกะเหรี่ยงนะครับอย่างค่อนข้างจะเต็มรูปแบบนะครับปฏิบัติการทางทหารที่เรียกว่าปฏิบัติการอ่องเซซึ่งกองทัพกะเหรี่ยงได้เริ่มต้นนะครับ มาเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะครับแล้วก็ ประสบความสำเร็จในสิ้นช่วงสิ้นเดือนเดือนพฤษภานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ จะบอกว่าเกินความคาดหมายก็คงพูดไม่ได้นะครับแต่ก็ต้องถือว่า เมื่อกองทัพกะเหรี่ยงประกาศว่าจะมีปฏิบัติการอองเซกำจัดทหารพม่าคนจำนวนมากไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ในระยะเวลาที่รวดเร็วนะครับมีรายงานนะครับว่าทหารพม่าที่ยังอยู่ในเขตใกล้ๆเมียวดีนั้นก็เตรียมการที่จะโจมตีกองทัพกะเหรี่ยงนะครับแล้วก็เตรียมการที่จะยึด นะครับเส้นทางถนนไทยเมียวดีนะครับ ให้กลับไปเป็นของพม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยเหมือนกันแต่ตอนนี้นะครับทางฝ่ายกะเหรี่ยงก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับในด้านกำลังพลนะครับในด้านอื่นๆไว้แล้วก็มีการเตรียมกำลังพลอย่างน้อยประมาณห้าร้อยนายนะครับตามที่มีการ เปิดเผยกันในสื่อฝ่ายประชาชนนะครับว่าจะมีการเตรียมกำลังพลนะครับอย่างต่ำห้าร้อยนายนะครับที่จะอารักขาเส้นทางถนนไทยเมียวดีเพื่อไม่ให้ฐานพม่านั้นยึดกลับไปเป็นของตัวเองได้นะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่กองทัพกะเหรี่ยงนะครับน่าจะยึด เมียวดีได้อย่างเด็ดเสร็จเด็ดขาดมากขึ้นนะครับกำลังพลห้าร้อยคนก็เป็นกำลังพลที่มากพอสมควรนะครับอีกข่าวหนึ่งซึ่งเพิ่งจะมีรายงานเข้ามานะครับสองวันก่อนได้รายงานที่ชมฟังไปว่ามีเหตุการณ์ที่เฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่าตกนะครับแล้วก็เป็นการตกแบบที่ ยังไม่มีรายงานเรื่องการเสียชีวิตนะครับ แต่วันนี้มีรายงานเข้ามาอีกว่าในเขตพื้นที่ของกองทัพคชินนั้นได้เกิดเหตุการณ์ที่เครื่องบินทิ้งระเบิด วาย สิบสอง นะครับ ตกอีกลำหนึ่งในเขตเมืองหวายมอของรัฐคชิน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการต่อสู้กับกองทัพมิงออนไลน์อย่างดุเดือดนะครับนายพลหนอบูแม่ทัพคชินบอกว่าตอนนี้ยังยืนยันอย่างเป็นทางการไม่ได้ว่าเครื่องบินทิ้งระเบิด วาย สิบสอง นั้นตกในเขตของคชินจริงหรือเปล่านะครับยังไม่ยืนยันแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธความเป็นไปได้นะครับถ้าหากเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่น วาย สิบสอง ตกในเขตกองทัพคชินจริงก็จะถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของทหารพม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับมีรายงานข่าวว่าในพลดอบูระบุว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนะครับตกไปในเขตดงกล้วยของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับในเขตหมู่บ้านที่มีชื่อว่าหมู่บ้านกัจโจในเมืองหวายมอตอนบ่ายแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้เพราะยังไม่สามารถเข้าไปถึงจุดที่เชื่อว่าเครื่องบินตกและยังไม่ได้ภาพหลักฐานของเครื่องบินที่ตกลงมานะครับดังนั้นข่าวโดยเบื้องต้นคือมีเครื่องบินของกองทัพพม่าเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดตกนะครับในเขตดงกล้วย นะครับแต่ยังไม่ยืนยันเพราะยังไม่มีภาพหลักฐานและยังไม่สามารถเข้าไปที่ จุดเกิดเหตุได้นะครับเครื่องบิน ทิ้งระเบิดรุ่น วาย สิบสอง ก็เป็นเครื่องบินซึ่งทหารพม่าใช้ในการต่อสู้กับกองทัพกะลีกะชินนะครับในเขตเมืองหมันสีในเขตเมืองโมมุกแล้วก็ในเขตเมืองไหวมอวินมอนะครับซึ่งเป็นสงครามที่ ต่อสู้กันมานานพอสมควรในเมืองวินมอที่กองทัพคชินสู้กับทหารพม่าอย่างดุเดือดนะครับล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวนะครับรายงานเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าสถานการณ์สู้รบในเมืองวินมอดุเดือดนะครับแล้วก็ทหารพม่าก็น่าจะใช้วิธีการโจมตีด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดต่อไปนะครับนี่คือภาพของการปะทะในจุดหนึ่งของเมืองวินมอที่มีการเผยแพร่โดยสื่อพม่านะครับเมียนมานาวนะครับถึงการระเบิด ในพื้นที่ถนนนะครับที่กองทัพคชินพยายามจะยึดนะครับพื้นที่ของค่ายสามสองหนึ่งซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเมืองไหวมอมาเป็นระยะเวลาเกือบสี่สิบปีแล้วนะครับก็คือเกือบครึ่งศตวรรษแล้วถ้ากองทัพคชินตีค่ายทหารพม่าค่ายนี้แตกนะครับทหารพม่าก็จะสูญเสียฐานที่มั่นสำคัญในเขตพื้นที่ของคชินไปโดยปริยายและคชินก็จะมีความ ได้เปรียบนะครับกองทัพพม่ามากขึ้นนะครับในการต่อสู้นะครับเพื่อเรียกร้องเอกราชของกองทัพคชินซึ่งคชินเขาบอกว่าเขามีเป้าหมายเพื่อจะเดินหน้าสู่การกำจัดกองทัพพม่าให้สิ้นซากหลังจากนี้ จะต้องไม่มีกองทัพพม่านะครับอยู่ใน เส้นทางนี้ของประเทศ ของคชินอีกต่อไปนะครับนี่คือคำปฏิญาณของกองทัพคชินนะครับถึงสถานการณ์ใน ประเทศพม่านะครับซึ่งต้องดูต่อไปนะครับว่ากองทัพคชินจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าสำหรับการกวาดล้างทหารพม่าแต่ว่าถ้าตีค่ายที่อยู่ในประเทศพม่าในค่ายเขตคชินได้สี่สิบปีได้นะครับโอกาสประสบ ความสำเร็จก็น่าจะมีสูงนะครับมีรายงานข่าวใน ภาษาพม่าออกมาด้วยนะครับว่าตอนนี้ ความเคลื่อนไหวของกองทัพฝ่ายต่อต้านนั่นคือกองกำลังที่เรียกว่า พี ดี เอฟ นะครับ Public Defense Force กองทัพฝ่ายประชาชนซึ่งมาจากกลุ่มประชาชนที่ต่อต้านมิงออนไลน์ในช่วงเผด็จการทหารนั้น เขาเตรียมการจะบุกพื้นที่พม่าภาคกลางแล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกองต่อต้านมิงออนไลน์อยู่ในเขตชายแดนไม่ว่าจะเป็นตอนใต้ในเขตกะเหรี่ยงเขตมอญนะครับในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือเขตของคชินนะครับในเขตภาคตะวันตกเฉียงเหนือคือเขตของอาระกันนะครับแต่ในภาคกลางซึ่งเป็นฐานที่มั่นหลักของพม่าชาติพันธุ์พม่าเนปิดอร์ต่างๆเนี่ยนะครับการเปิดศึกในเขตภาคกลางเนี่ยอย่างน้อยดังนั้นวันนี้มีข่าวใหม่ซึ่งเป็นข่าวสำคัญที่แปลว่ากองทัพฝ่ายต่อต้านเริ่มมีความพร้อมนะครับเป็นข่าวในภาษาพม่าบอกว่าตอนนี้ พี ดี เอฟ หรือ Public Defense Force นะครับเขาเตรียมการจะเปิดศึกกับกองทัพมิงออนไลน์แล้วในเขตภาคกลางของประเทศพม่าซึ่งที่ผ่านมาท่านผู้ชมติดตามเนี่ยก็จะพบว่าผมได้เล่าให้ฟังเยอะนะครับว่ามันมีการฝึกทหารมันมีการฝึกความพร้อม ของกองทัพฝ่ายต่อต้าน กลุ่มต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นหากข่าวนี้เป็นจริงนะครับสงครามระหว่างฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์กับฝ่ายมิงออนไลน์ก็จะเดินหน้าสู่จุดสำคัญอีกครั้งหนึ่งที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ก็ได้นำเสนอไปนะครับว่ามีการจัดตั้งกองกำลังที่เรียกว่า Black Panther บางคนใช้คำว่ากองพันเสือดำนะครับผมใช้คำว่ากองพันพยัคฆ์ทมิฬคงความหมายก็คงไม่ต่างกันเลยนะครับจะเป็นเสือดำหรือ Black Panther ก็ได้เลยนะครับแล้วและกองพันแบบนี้กองกำลังแบบนี้นะครับ กำลังพลทั้งหมดคือคนหนุ่มสาวทั้งนั้นมัน Public Defense Force ในประเทศพม่าตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆอาวุธประจำการมีครบทุกคนนะครับด้วยเงินทองต่างๆเนี่ยนะครับอาวุธประจำมีอาวุธประจำการมีครบทุกคนสมรรถนะทางทหารของกองพันพยัคฆ์ทมิฬนะครับกองพันเสือดำเป็นชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ร่างกายล่ำสันบึกบึนนะครับกล้ามปูเป็นมัดๆถ้ามาอยู่เมืองไทยเขาอาจจะไม่เป็นนักรบแต่เป็นนายแบบก็ได้ นะครับสภาพร่างกายแบบนี้เป็นนายแบบได้อย่างแน่นอนเนี่ยนะครับเพราะความพร้อมของฝ่ายต่อต้านในการบุกภาคกลางของประเทศพม่าเนี่ยมีมากแล้วมีเยอะนะครับหลังจากนี้สถานการณ์สงครามในพม่าจะถึงจุดเปลี่ยนอย่างแน่นอนหากกองทัพฝ่ายต่อต้านนะครับสามารถจะบุกเข้ามาในเขตพื้นที่ภาคกลางของพม่าได้จริงๆนะครับกองกำลังที่ผ่านการฝึกตอนนี้มีหลายจุดนะครับที่น่าจะมีสมรรถนะมากพอแล้วที่จะฝึกนะครับ ในการสู้รบ กับทหารพม่าได้นะครับ นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดใน ประเทศพม่านะครับที่อยากจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับปฏิบัติการของกองทัพพม่าเองนะครับที่น่าสนกองทัพฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์เองที่น่าสนใจเนี่ยมีต่อหลายหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันนะครับนอกเหนือจากการฝึกกองกำลังใหม่ๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็มีรายงานว่ามันมีการฝึกนะครับหรือมันมีการส่งอาวุธนะครับ ให้กับคนอื่นๆด้วยนะครับที่จะทำให้ความพร้อมในการต่อต้านมิงออนไลน์เนี่ยนะครับมี มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในการส่งอาวุธนะครับให้กับฝ่ายต่อต้านมิงออนไลน์นะครับวันนี้นะครับมีภาพหนึ่งที่น่าสนใจเพราะเป็นภาพที่แสดงความพร้อมของฝ่ายต่อต้านนะครับนี่คือภาพของกองทัพประชาชนที่ เมืองมายิกนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเขามีการแจกจ่ายอาวุธให้กับกองกำลังของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับมายิกเป็นจุดที่มีกองทัพประชาชนที่ว่า พี ดี เอฟ เป็นกองพันที่หนึ่งและกองพันที่สองนะครับเขา ฝึกทหารของเขาสำเร็จนะครับและตอนนี้นะครับเขามีการ แจกจ่ายอาวุธให้กับกองพันที่หนึ่งกองพันที่สองและกองพันที่สามของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้เราจะเห็นกองทัพประชาชนนะครับของพม่า อย่างแน่นอนนะครับ นะครับ มีท่านผู้ชมมีช่องหนึ่งถามเข้ามานะครับ นะครับก็เนี่ยนะครับคือภาพของการแจกจ่ายอาวุธให้กับกองทัพประชาชนที่เมืองมายิกนะครับซึ่งเป็นเป็นการแจกอาวุธให้กับทุกคนเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่กองกำลังประชาชนเมืองมายิกนั้นจะสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้กับกองทัพมิงออนไลน์ได้นะครับต้องย้ำนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นกลุ่ม พี ดี เอฟ Force นะครับเป็นกองกำลังของคนรุ่นใหม่ที่หนีตายจากการต่อต้านมิงออนไลน์ในเขตเมืองไม่ใช่กองทัพชาติพันธุ์นะครับดังนั้นเป็นคนซึ่งในอดีตเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาแต่การต่อต้านมิงออนไลน์ด้วยการปฏิบัติการสันติวิธีถูกปราบปรามอย่างหนักจนพวกเขาตัดสินใจใช้อาวุธเป็นเครื่องมือและตอนนี้คนเหล่านี้ฝึกสำเร็จนะครับมีอาวุธในมือตัวเองพร้อมแล้วนะครับคำถามคือคนเหล่านี้จะ สู้กับทหารพม่าเมื่อไหร่อย่างไร อย่าลืมว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับแตกต่างกับกองทัพชาติพันธุ์กองทัพชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงคชินเนี่ยอยู่ตามแนวชายแดนมันความชำนาญพื้นที่เขตภาคกลางพม่าไม่มีแต่ พี ดี เอฟ คือกำลังกองกำลังของนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับซึ่งเคยอยู่ใน ภาคกลางของพม่าหลายคนเรียนที่ย่างกุ้งหลายคนอยู่ที่เนปิดอร์ต่างๆนานาเพราะคนเหล่านี้เป็นคนซึ่งมีความชำนาญพื้นที่ นะครับแล้วเมื่อเขามีความชำนาญในพื้นที่เนี่ยนะครับเขาสามารถจะแทรกซึมนะครับเข้าไป ปฏิบัติการต่างๆได้อย่างดุเดือดนะครับในประเทศพม่านะครับซึ่งจะทำให้เขามีความได้เปรียบนะครับ ในการแทรกซึมเข้าไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับ ในการ ทำสงคราม นะครับกับกองทัพมิงออนไลน์นะครับในพื้นที่ซึ่งกองทัพฝ่ายต่อต้านไม่มีความชำนาญไม่ว่าจะเป็นที่ย่างกุ้งไม่ว่าจะเป็นที่เนปิดอร์นะครับเขาจะสามารถแทรกซึมเข้าไปได้และทำการสู้รบกับกองทัพของมิงออนไลน์ได้ทันทีมันจะเป็นกองกำลังที่มีประสิทธิภาพในการเปิดแนวรบใหม่ๆนะครับในการสู้กับกองทัพมิงออนไลน์นะครับนี่คือสิ่งที่กองทัพมิงออนไลน์ไม่เคยคาดฝันนะครับว่าการปราบปรามประชาชนอย่างโหดเหี้ยมนั้นจบด้วยการที่ ประชาชนนั้นกลายเป็นนักรบและเป็นนักรบที่มีสมรรถนะสูงในการสู้รบนะครับเป็นนักรบที่มีสมรรถนะสูงในการแทรกซึมนะครับในการต่อกรกับทหารพม่า นะครับแล้วก็เป็นนักรบที่มีสมรรถนะสูงในการ ปะทะนะครับด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยการใช้โดรนไม่ว่าจะเป็นด้วยการใช้คอมพิวเตอร์ต่างๆนานานะครับเขาจะสามารถทำได้อย่าง ดุเดือด นะครับอันนี้คือสิ่งที่มิงออนไลน์ไม่เคยคิดว่าเมื่อมีการปราบปรามประชาชนประชาชนจะกลายเป็นนักรบที่ต่อสู้กับมิงออนไลน์ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับในปัจจุบันนะครับ มีความเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจในประเทศพม่าด้วยเหมือนกันนะครับเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นคู่ขนานกันนะครับเมื่อวานนี้มีการบุก ไปตีค่ายทหารพม่าแห่งหนึ่งใน เขต <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับในเขต ปึ๊บขอดูก่อนเขตสกายนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ทหารพม่ากับกองทัพฝ่ายต่อต้านเนี่ยมีการปะทะกันนะครับปรากฏว่าในจุดนี้เนี่ยนะครับกองทัพฝ่ายต่อต้านเมื่อบุกเข้าไปที่ค่ายทหารในเขตสกายในเมืองอินดอร์ได้ นะครับ คนเหล่านี้พบว่า กองทัพพม่านะครับมีการใช้ปืนใหญ่ นะครับแล้วก็ โรงพยาบาลใต้ดิน นะครับซึ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย เป็นฐานที่มั่นในการโจมตีประชาชนนะครับในเขตเมืองอินดอร์ของเขตสกายนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ฐานพม่านะครับเอาพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมาใช้เป็นฐานที่มั่นในการโจมตีประชาชนนะครับซึ่ง มีการใช้ปืนใหญ่โฮวิเซอร์นะครับยิงโจมตีจากพื้นที่พิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็ในสุดฐานพม่านะครับถูกโจมตีทางพื้นดินอย่างหนักการมีปืนใหญ่นะครับไม่สามารถทำให้คนเหล่านี้ ได้เปรียบแต่อย่างใดนะครับ นี่ก็คือภาพที่ เกิดขึ้นนะครับใน ประเทศพม่าปัจจุบันในวันนี้นะครับ นี่ก็คือภาพอีกมุมหนึ่งนะครับของการใช้ปืนใหญ่โฮวิเซอร์โจมตีนะครับ พื้นที่ของฝ่ายประชาชนนะครับในประเทศพม่าตอนนี้นะครับ นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูภาพอีกมุมดูครับ นะครับนี่คือสถานการณ์ในประเทศพม่าวันนี้นะครับที่มีกองกำลังต่างๆนะครับที่มีความพร้อมในการโจมตีมิงออนไลน์ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่สงครามครั้งนี้ก็ ไม่รู้จะจบแบบไหนนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่มิงออนไลน์นะครับจะ ชนะได้อย่างง่ายดายอย่างแน่นอนนะครับสถานการณ์วันนี้เป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆที่เราท่านผู้ชมฟังกันนะครับถึง ข่าวในประเทศไทยนะครับแล้วก็ข่าวนอกประเทศที่เกิดขึ้นใน วันนี้นะครับ ดูกันนิดนึงครับว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้กดไลค์กดแชร์กันเท่าไหร่แล้วนะครับในช่องแชทนะครับตอนนี้ก็มีท่านผู้ชมนะครับเข้ามาคุยกัน อย่างสนุกสนานนะครับ มีอัปเดตสวไหม วันนี้ไม่ต้องสวไม่มีอะไรอัปเดตนี่ครับ อันนี้วิจารณ์อะไรกัน ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าพูดเรื่องอะไรกันอยู่ ใครว่าอาจารย์พวกเราฟังข่าวปลอม ข่าวปลอมเรื่องอะไรครับไม่แน่ใจ คืออะไรครับ คุยกันเรื่องอะไรครับไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจว่าพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นข่าวในพม่านะครับส่วนใหญ่ผมก็ใช้ข่าวจากสื่อของประเทศพม่านะครับข่าวจากที่สำนักข่าวต่างๆในประเทศพม่านะครับไม่ว่าจะเป็นคิดทิศมีเดียนะครับหรือว่าเมียนมานาวนะครับหรือว่าเดอะอีราวดีนะครับหรือว่า ดี วี บี หรือชินวินเอเจนซี่นะครับดังนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่าที่บอกว่า ใช้ข่าวปลอมคือเรื่องอะไรไม่แน่ใจ นะครับไม่แน่ใจว่าคุยเรื่องอะไรกันอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่มีการใช้ข่าวปลอมแน่นอนนะครับ เอองงนะครับไม่แน่ใจว่าคุยกันเรื่องอะไรนะครับก็เอาเป็นว่า ไม่รู้นะครับว่าคุยเรื่องอะไรอยู่นะครับส่วนเรื่องของการแสดงความเห็นนะครับเป็นการแสดงความเห็นที่ต่างคนต่างคิดกันนะครับ ไปนะครับถามท่านผู้ชมเอาผลโพลมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเลือกตั้งรอบหน้า จะเลือกพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลต่ออีกหรือไม่นะครับให้ท่านผู้ชมเข้ามา ร่วมกันโหวตแสดงความเห็นกันนะครับตอนนี้ก็มีท่านที่โหวตเข้ามานะครับทั้งสิ้นก็ประมาณ ห้าพันสองร้อยสอง คนนะครับเดี๋ยวจะเอา ผลโพลโดยเบื้องต้นมาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่ามองเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ห้าพันสองร้อยสอง คนนะครับ เลือกตั้งรอบหน้าจะเลือกพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลต่ออีกหรือเปล่านะครับก็มีการตอบว่าเลือกก้าวไกลแน่นอน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บอกว่าไม่เลือกก้าวไกลแน่เนี่ยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นโพลที่ ตอบคำถามกันนะครับ อืม ไม่ไม่รู้คุยเรื่องอะไรกันครับข่าวปลอมข่าวปลอมอะไรก็ไม่รู้นะไม่เข้าใจเลยนะครับอ่านี่นะครับเป็นผลโพลโดยเบื้องต้นนะครับที่เราถามกันเข้ามานะครับอ่าอย่าลืมนะครับท่านที่ดูอยู่สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็สแกน QR Code หรือว่าธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับรวมทั้ง ช่อง Super Chat นะครับสามารถสนับสนุนได้ทันทีนะครับเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณเพียงใจโอ้คุณเพียงใจไม่เห็นนานเลยนะครับคุณเพียงใจสนับสนุนมาทาง Super Chat นะครับคุณวีวินนะครับคุณธนการคุณวิมลแดนคุณวงเดือนนะครับคุณธนการแจกกิฟต์คุณสุรีพรคุณวาเลนไทน์คุณวรรณาด้วยสนับสนุนเข้ามาคุณปุ๊คุณธนการคุณเต็งกัสสึนะครับสนับสนุนเข้ามาคุณน้องกุ๊กกิ๊กคุณธนการอีกนะครับคุณประคองคุณนิโคลาลี่คุณนิติพลด้วยขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านที่สนับสนุนกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับอยากจะชวนทุกคนเป็นสมาชิกรายเดือน YouTube ช่อง SiroteTalk กันนะครับเข้ามาแล้วก็ไปที่หน้าแรกของ YouTube SiroteTalk นะครับสนับสนุนด้วยการเอ่อ เดือนละสามสิบห้าบาทก็ได้นะครับเดือนละหกสิบห้าบาทก็ได้เดือนละแปดสิบบาทก็ได้เดือนละหนึ่งร้อยบาทก็ได้เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้เดือนละสองร้อยห้าสิบก็ได้นะครับสามารถสนับสนุนกันได้ตามความสะดวกนะครับของความรู้สึกแต่ละคนนะครับสามารถสนับสนุนกันได้นะครับเอ่อเลือกแบบรายเดือนนะครับตามความสะดวกของแต่ละคนนะครับ